ก็สวัสดีเพื่อนๆนะ ก็ตอนนี้กำลังนั่งหาจัดสติกเกอร์ แบ่งสติกเกอร์ใส่ถุงนะครับผม อันนี้เป็นสติกเกอร์กลุ่มของ อี วี Bike Society นะครับ นี่นะ เพื่อนๆที่สนใจสองล้อไฟฟ้านะครับ ก็คงจะทราบดีกับกลุ่มนี้นะครับผม อ่ะทำไมถึงผมถึงแพ็คกำลังอ่า จัดแจงแบ่งใส่ซองครับ เนื่องจากว่า อ่า ผมและทางกลุ่มเนี่ยก็คือ เห็นว่าไอ้ไรเดอร์แปดสิบเก้าเขามีกิจกรรม ออกทริปร่วมกับ influ ชื่อดังนะครับ ก็ มีคุณบอลพาเที่ยวนะครับ แล้วก็มีอีกหลายๆท่านด้วยนะครับ ก็กิจกรรมนี้เข้าไป ไปนอนกางเต็นท์กันที่แก่งกระจานนะครับ วันที่ห้าที่หกวันที่ห้าหกเมษายนนะครับผมอีกอีกไม่กี่วันนี้แหละ นะ ก็ ทางพวกเราเนี่ยก็นึกสนุกนะนึกสนุก ก็มีหลายคนเลยนะครับที่ ลงทะเบียน อ่า ลงทะเบียนไปด้วยนะครับ ลงทะเบียนเพื่อที่ว่าอ่าช่วงชิงกัน รู้สึกว่าจะมีคนลงทะเบียนทั้งหมดนะ อ่ารถรถมอเตอร์ไซค์ทั่วไปอะไรพวกเนี้ย ก็รวมกันทั้งหมดอ่ะเจ็ดร้อยยี่สิบแปดคนเจ็ดร้อยยี่สิบแปดคันนะครับ ก็ ทางไรเดอร์แปดสิบเก้าเขารับเพียงแค่ยี่สิบคันนะก็ซึ่ง ซึ่งจะเป็นการอ่า สุ่มสุ่มจับรางวัลนะครับ ก็มีเพื่อนๆในกลุ่มนะเออที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ย ก็ลงทะเบียนไป ด้วยกันหลายคันอยู่เหมือนกันนะเท่าที่ทราบมานี่นะ ก็กลายเป็นว่ามาโดนที่ผม <laughs> มาโดนที่ Wave EV นะครับ Wave EV ก็ จะลงสนามจะลง <laughs> ร่วมทริป <coughs> ในครั้งนี้ด้วยนะครับ ก็ เขาจะพาไปเชือดหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบนะ รู้สึกว่าต้องอ่าขับขี่ร่วมกับอ่ากลุ่มรถน้ำมันนะครับ ซึ่งความเร็ว กับกังวลเรื่องความเร็วนี่แหละเพราะความเร็วรถของผมเนี่ยมันสูงสุด เพราะผมลากพ่วงด้วยไงผมให้ความเร็วไว้ที่แค่หนึ่งร้อยนะครับเพราะว่าถ้าเกินกว่านี้ผมก็เกรงถึงเกรงเรื่องความปลอดภัยนะครับที่จริงมันก็สูงวิ่งสูงกว่านี้ก็ได้นะ แต่ก็ผมจำกัดความเร็วของผมไว้ที่หนึ่งร้อยนะครับ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวถ้ายังไงก็ มาชมคลิปกันนะ ส่วนสติกเกอร์อันเนี้ยผมประสาน ผมประสานกับทางคุณแก๊ปนะครับคุณแก๊ปคุณไกด์นะ เพื่อที่ว่าจะนำไปแจกให้กับ เพื่อนร่วมทริปนะครับในทริปนี้เพื่ออ่า ยังไง เพื่อยังไงเขาเรียกว่ายังไง อ่า เพื่อ เพื่อให้เกิดความสนใจนะครับ ก็อย่างว่าแหละ <coughs> มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของเราทุกวันนี้ก็คือมันจะเป็นในมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่ใช้อยู่ในชีวิตประจำวันซะมากกว่านะ เช่นการไปทำงานหรือว่าวิ่ง ใกล้ๆอะไรพวกนี้นะ ก็ ก็เหมือนกับว่าก็อยากให้เขาได้อ่ารับความรู้ตรงนี้กันนะครับ เนื่องจากว่าในกลุ่มของเราเนี่ยก็คือ เป็นกลุ่มที่ แชร์ประสบการณ์ การใช้งานของรถ สองล้อไฟฟ้าจริงๆนะครับ <coughs> ก็นั่นแหละก็เหมือนกับว่าเป็นพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่ง นะที่แบ่งปันความรู้เกี่ยวกับรถจักรยานยนต์ไฟฟ้ากันอยู่นะครับ ก็นำไปแจกก็เหมือนตอนนี้ผมก็เป็นตัวแทนของกลุ่มในไปร่วมงานนี้เนื่องจากว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเพียงคันเดียวใน ในกลุ่มนะ <coughs> ในกลุ่มที่เขาจับไอ้รางวัลอ่ะยี่สิบ ยี่สิบกว่าคันเออยี่สิบคันนะครับ ถ้ายังไงแล้วก็มารอติดตามดูคลิปการเดินทางแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นยังไงกันบ้างส่วนผมนี่จะจอดชาร์จตรงไหนไหม <laughs> ถ้าผมจอดชาร์จนี่คงไม่ทันแน่นอน เพราะผมแต่ว่าผมลากพ่วงเนี่ยก็คือมันสามารถไปถึงได้อยู่แล้วระยะทางไม่ไม่ถึงสองร้อยกิโลนะครับ แต่ก็เกรงเกี่ยวกับอะไรเรื่องความเร็วนั่นแหละกลัวเขาจะเร็วกว่าผม <laughs> อ่ะโอเคถ้ายังไงก็คอยติดตามดูกันแล้วกันนะครับ